ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News มาอีกแล้วมาพร้อมกับการเล่าข่าวนะคะให้ทุกท่านฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะ Mommy Tee News จะมาเล่าเรื่องอะไรนะคะก็อยู่ในเรื่องของเยียวยาโควิดและเป็นประเด็นร้อนนะคะในช่วงนี้เลย4กลุ่มนี้กินแห้วไม่ได้เยียวยาโควิด 7,000 บาทเราอยู่ในกลุ่มกันไหมคะฟังเลยนะคะสำหรับหัวข้อข่าวนี้นะคะก็เกิดจากการที่เขามีมาตรการเยียวยาโควิดนะออกมาแต่เขาก็จะมีจำกัดไว้ว่า4กลุ่มนี้ไม่ได้แน่ๆนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ จากมาตรการจัดสรรเงินช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะที่รัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศออกมานั้นยังมีความไม่ชัดเจนว่าใครได้เงินบ้างหรือไม่ได้นะคะล่าสุดค่ะนายกฤษดาจีนะวิจารณยะปลัดกระทรวงการคลังนะคะได้ชี้แจงว่าการคัดกรองผู้ที่ได้รับเงินบรรเทาทุกข์ 3,500 บาทนาน 2 เดือนจากมาตรการเราชนะจะแตกต่างจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันอยู่ในรายละเอียด มาตรการรอบนี้นะคะจะเป็นการคิดจากฐานข้อมูลประชากรทั้งหมด 66 ล้านคนและนำมาคัดกรองออกจนเหลือกลุ่มที่ต้องช่วยเหลือจริงๆนะคะไม่ใช่เป็นการเปิดลงทะเบียนว่าใครได้รับผลกระทบเหมือนรอบที่แล้วซึ่งวิธีการนั้นส่งผลให้มีจำนวนผู้ที่ต้องการเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงต้องปรับปรุงให้เหมาะสมค่ะ โดยนายกฤษดานะคะก็ท่านก็ได้ชี้แจงว่ากลุ่มประชาชนที่จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือแน่นอนในเบื้องต้นนะคะจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการดูแลอยู่แล้วอาทิเช่นกลุ่มข้าราชการกว่า3ล้านคนพนักงานและลูกจ้างรัฐวิสาหกิจกลุ่มที่อยู่ในฐานระบบกองทุนประกันตามมาตรา 33 อีก 11 ล้านคนรวมทั้งผู้ที่มีรายได้สูงนะคะ ทั้งนี้ค่ะกระทรวงการคลังนะคะก็จะมีเกณฑ์มาวัดว่ารายได้เท่าใดจึงจะไม่ได้รับเงิน 3,500 บาทนะคะโดยพิจารณาบัญชีเงินฝากรายได้ที่เข้าออกเดือนต่อเดือนฐานข้อมูลผู้เสียเงินภาษีเงินได้เป็นต้นนะคะ ส่วนกลุ่มที่จะได้รับเงินบรรเทาทุกข์ค่ะจะแบ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเราชนะเช่นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14 ล้านคนซึ่งมีฐานข้อมูลอยู่แล้วและกลุ่มผู้เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งนะคะซึ่งมีการยืนยันใช้สิทธิ์แล้วกว่า 13.8 ล้านรายหรือไม่เกิน 15 ล้านรายค่ะแต่ต้องมาพิจารณาคุณสมบัตินะคะว่าจะผ่านเกณฑ์ที่ได้รับเงินบรรเทาทุกข์ด้วยหรือไม่อีกครั้งและกลุ่มต้องลงทะเบียนใหม่นะคะเป็นกลุ่มที่ไม่เคยอยู่ในฐานข้อมูลเดิมอยู่เลยค่ะ กลุ่มที่จะได้รับเยียวยานะคะต้องเป็นกลุ่มอาชีพอิสระเกษตรกรที่เคยลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร อาจจะต้องมาลงทะเบียนใหม่นะคะและจะช่วยเหลือพร้อมกันในรอบเดียวในหลักการก็จะช่วยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเหมือนมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เช่นกลุ่มแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลและมัคคุเทศก์ทางด้านปลัดกระทรวงการคลังนะคะก็ยืนยันว่าจะช่วยเหลือผู้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงและจะสรรให้อย่างเป็นธรรมที่สุด สำหรับเว็บไซต์นะคะ www.raochana.com นะคะคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ภายในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนี้โดยจะแจกเงิน2เดือนคือกุมภาพันธ์และมีนาคมค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ